สวัสดีครับพ่อพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม กลับมาพ้อกันจั่งซี้ครับ มีแนวอยากแนวกินนะครับ นี่ครับ ได้ปลามาครับ ปลาบู่ ปลากด ปลากระแยงครับผม นะครับ แล้วก็นี่ครับ บักบวบครับ บักบวบน้อยครับผม กับนี่แหละครับ สุดท้าย เห็ดกระด้างอ่อนครับผม มื้อนี้ว่าสิแกงครับผม แกงปลาใส่บวบกับเห็ดกระด้างอ่อนนะครับผม ก่อนอื่นเรามาตำเครื่องแกงกันเลยพี่น้องนะครับ คิดอยากครับผม คิดอยาก แม่เพิ่นเลยเฮ็ดให้ เพิ่นเลยหามาให้วัตถุดิบครับผม เอา ก่อนอื่นก็เนี่ยครับ ซอยตะไคร้ใส่ครก เตรียมตำเครื่องแกงก่อนพี่น้องนะครับ ซอยไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้เราใส่ตะไคร้จากหน้าบ้านนี่เองครับ นะครับ เป็นบรรยากาศครัวพี่น้อง ครัวอยู่บ้านครับผม นะครับ ตะไคร้อยู่หน้าบ้านครับผม หาเก็บเอานะครับ ตะไคร้ใส่สี่ต้นพี่น้อง ใส่สี่ต้นนะครับ ซอยๆไปเรื่อยพี่น้องนะครับ อาหารบ้านๆ อาหารอีสานนะครับ กลับมาฮอดบ้าน เห็นปลาบู่นะครับ พ่อเพิ่นไปใส่ด่างมา ได้ปลาบู่มา ก็เลยว่าคิดอยากแกงใส่บักบวบ แม่เพิ่นเลยไปหาบวบมาให้กับเห็ดกระด้างนี่นะครับ ก็เลยสิได้เฮ็ดให้เพิ่นกินนะครับผม เอา ปั่นตะไคร้แล้วก็สิแม่นนี่นะครับ ใส่เกลือครับผม ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไปหน่อย เอากะว่าพอดีนะครับ อย่าให้หลาย หลายก็สิเค็ม น้อยหลายมันก็สิได้ไปปรุงเพิ่ม กะพอดีครับพี่น้อง นี่ก็แม่นพริกสดครับผม ใส่พริกสด พริกหยังก็ได้ครับ แล้วแต่พี่น้อง ลางคนก็อาจสิใส่พริกแห้งเนาะครับ อันนี้มื้อนี้สะดวกพริกสดพี่น้องนะครับ น้อยหลายก็ตามใจท่านผู้ชมเลยครับ แล้วแต่ผู้มักครับผม กินเผ็ดบ่เผ็ด เผ็ดส่ำใดมันต่างกันนะครับคนนะครับ บอกบ่ถืก พริกกับเผ็ดต่างกันนะครับ โอ้ นี่ก็ใส่หลายๆก่อน เพราะว่ากินเผ็ดกันได้อยู่ อยู่เฮือนครับผม อันนี้ก็ได้เวลาที่ได้ตำแล้วพี่น้องวันนี้นะครับ ตำ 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 ตำก่อน ตำมันละเอียดแล้วครับพี่น้อง วาบมาเรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จ เอาส่ำนี้ครับ เอาหยาบๆ นะครับ ถ้าคร้านตำก็ทุบบักพริกใส่ ตะไคร้ก็ทุบเป็นตอนหั่นใส่เลยพี่น้อง เอามาเริ่มกันพี่น้องนะครับ เนี่ย เครื่องแกงที่เราตำไว้ครับ เอาใส่ เอาน้ำ ค้างน้ำไว้ เปิดแก๊ส เนี่ย ที่เด็ดครับ น้ำล้างครกเนี่ยนะครับ มับลงไปครับพี่น้องนะครับ คนๆ ให้มันแตกก่อนก่อน ต่อไปบาดนี้เรามาปรุงน้ำแกงแล้วครับผม ก่อนอื่นก็สิ เนี่ยครับ สิเป็นปลาร้าครับผม น้ำปลาแดกนะครับ น้ำปลาแดกบ้านเฮานี่ครับ ตักใส่ครับ คนๆๆ ให้ความเข้มข้นมันขึ้นมาครับ ตักใส่ก่อนนะครับ ต่อไปบัดนี้พี่น้อง ปิดฝาเรียบร้อย ต่อไปก็สิที่เด็ดเนี่ยครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ผงชูรสครับผม มักไผมักมันพี่น้อง ใส่ขนาดใดก็ได้นะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย จำไว้นะครับ ก่อนอื่นก็เนี่ยครับ เอาเห็ดกระด้างอ่อนลงก่อนนะพี่น้อง ลงแกงก่อน เพราะว่าปลากับบักบวบมันอ่อนนะครับ ปลากับเนื้ออ่อน เดี๋ยวมันเปื่อยเร็วนะครับ ปิดฝาหม้อไว้ก่อนครับพี่น้อง นั่นครับ ว่าไป กลับมาเที่ยวนี้เดือดครับพี่น้องนะครับ เดือดเรียบร้อย คนๆ เบิ่ง ซิมน้ำก่อนครับ ซิมน้ำแกงครับพี่น้อง ซิมเบิ่งรสชาติได้ที่ไปนะครับ เพราะว่าเฮาปรุงก่อนเลย เดี๋ยวเอาปลาเอาบวบลงมันแน่นหม้อ มันคนยากเวลาปรุงเครื่อง ซิม ได้ที่แล้วก็แม่นปลาเลยพี่น้อง น้ำเดือดจั่งซี้เอาปลาลงเลยพี่น้องนะครับ ปลาบวบลงเรียบร้อยครับ ลงพร้อมกัน ถ้าพี่แตะแตะแตะลงนะครับ มันจมน้ำจักหน่อย มันปิดฝาหม้อให้มันสุกแล้วบัดนี้พี่น้อง สุกทั้งปลา สุกทั้งบวบครับผม ง่ายๆ ครับผม แกงบวบนะครับ แกงปลาใส่บวบ เดือดแล้วพี่น้อง 1 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกครับ ไฟก็แฮงนะครับ เอา โอเค แตะแตะลงจักหน่อย พลิกพลิกนะครับ ซิมอีกรอบหนึ่ง รสชาติความนัวมันออกจากผักจากปลาไปนะครับ อันนี้ถือว่าบวบสุกแล้วครับพี่น้องนะครับ สุดยอดครับ สุดท้ายบัดนี้ก็สิแม่นผักอีตู่ล่ะพี่น้อง นี่ครับ ผักอีตู่ครับ ผักอีตู่นี่ก็อยู่สวนหน้าบ้านนะครับ อยู่สวนเดียวกับตะไคร้ครับผม ครับ แต่ลงไป เป็นอันเสร็จพิธีครับพี่น้องนะครับ พิธีแล้วปิดแก๊สครับผม เรียบร้อยครับ โอ้ สีสันเป็นตากินขนาดพี่น้อง ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินก่อนเด้อพี่น้อง ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปครับผม ครับ แกงปลาใส่บวบครับ สวัสดีครับ